สวัสดีค่ะพี่น้องพบกันอีกแล้วนะคะในช่องกระเทยลูกอีสานนะคะกับพี่ตองเนาะ มื้อนี้ก็จะมากินเป็นเมนู ยำแหนมพี่น้องใส่พริกทอดแบบกรอบๆนะคะพี่น้องค่ะกินกับผักเนาะค่ะ ก็แล้วกะลุยกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ มีถั่ว พริก เช่นเดิมนะพี่น้องคือเก่ากินอยู่หน้าบ้านเจ้าของ ก็จะได้ยินเสียงรถคือเก่าพี่น้อง พริกทอดมีทุกคำนะคะ โดดๆหน่วยใหญ่ๆ สำหรับเพื่อนๆผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องทาง YouTube
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องกระเทยลูกอีสาน search เข้าไป
กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยค่ะพี่น้อง ทางนี้เลยจ้า
ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทั้งหมด หากเพื่อนๆต้องการเลื่อนดูคลิปต่างๆสามารถเลื่อนดูได้ในช่องกระเทยลูกอีสาน
ช่องของเฮาก็จะมีการวิถี ใช้ชีวิตไปหาปูหาปลายกย่อ
ทางคลิปเราจะมีทั้งคลิปชวนกินต่างๆแล้วก็หาอยู่หากิน
วานหงวานแหเนาะค่ะหาอยู่หากินตามวิถีชีวิต ชาวกาฬสินธุ์บ้านเฮา
ยกยอ ตามวิถีชีวิตชาวกาฬสินธุ์ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
แล้วก็ เป็นคลิปชวนกินนะคะช่วงใดบ่ได้ไปหาปลาก็จะลงคลิปกินแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามแน่เด้อเป็นกำลังใจให้กัน คุณยายมาแล้วค่ะ ไปแล้วคุณแม่ค่ะ ต่อเนื่องจ้า พริกโดดแบบยั่วๆจ้า รสมากเลยค่ะ ยำแหนมกินได้บ่ ยำแหนม
ไม่หรอก เลิศ น่ากินอ่ะ
รสเวอร์หนู มาสิ
คุณอ่ะอาจจะ
รส ดี เฮ้ยพี่น้องฝากกดติดตามช่องทาง YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
ฝากเพื่อนๆ ตามช่องกระเทยลูกอีสาน search เข้าไป
เป็นกำลังใจให้กันในเนาะจ้าในช่อง
ฝากกดติดตาม
กระเทยลูกอีสานจ้า
กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทั้งหมด หากเพื่อนๆต้องการเลื่อนดูคลิปต่างๆสามารถเลื่อนดูได้ในช่องกระเทยลูกอีสาน
คลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วค่ะไว้พอกันใหม่คลิปหน้า นะฮะว่าพี่ตองจะกินเมนูอย่างนะฮะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง
ทางคลิปเราจะมีทั้งคลิปชวนกินต่างๆแล้วก็
กดติดตามให้ด้วยจ้า ในช่องกระเทยลูกอีสานคลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วสวัสดีจ้า
พี่ต๋อง ยอ ตามวิถีชีวิตชาวกาฬสินธุ์